ทางเพจดังเพจเหยื่อได้ขอเดาว่า พระอลงกตนั้นมีข้อมูลส่วนตัวของนายอลงกตพลมุขที่ได้ไปสวมรอยอยู่ในมือ ดังนั้นพระอลงกตกับนายอลงกตที่เป็นข้าราชการและเสียชีวิตไปนั้นอาจจะรู้จักกันจริง โดยขอเดาว่าพระนั้นเคยก่อเหตุอุกฉกรรจ์แล้วก็หนีไปบวช โอ้ อะไรกันนี่ จากพระนักบุญกลายเป็นคนที่หนีคดีอย่างนั้นหรือ การหนีคดีจะใช้ชื่อตัวเองในการบวชก็ไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องใช้ชื่อของนายอลงกตพลมุขซึ่งเป็นข้าราชการในการบวชพระเมื่อครั้งปีพ.ศ. 2529 หลังจากนั้นแอบซ่อนอยู่ในผ้าเหลืองครองสมณเพศอยู่ 20 ปี คดีก็ขาดอายุความในปีพ.ศ. 2552 พระอลงกตจึงไปแจ้งเปลี่ยนชื่อจากนายเกรียงไกรเพชรแก้วกลายมาเป็นนายอลงกตพูลมุข เปลี่ยนนามสกุลให้เป็นพูลมุขเพื่อให้มันคล้ายกับนามสกุลพลมุขที่ตัวเองได้แอบอ้างแอบใช้มาเป็นระยะเวลายาวนาน ทำไมถึงคิดว่าพระอลงกตนั้นเคยก่อคดี เพราะเหตุผลเดียวที่ทำให้คนเรานั้นต้องปกปิดชื่อนามสกุลที่แท้จริงของตนเองนั่นแหละ คือการต้องการที่จะหลบหนีอะไรบางอย่าง และการหลบหนีจากอะไรบางอย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้หลบซ่อนไม่ได้ปิดบังอำพรางตน โดยการเอาชื่อของคนอื่นนั้นไปสวมไปแอบอ้างมาเป็นชื่อของตัวเอง ก็มีเพียงแค่คนที่ต้องการหนีคดีเท่านั้นแหละ พระอลงกตใช้ชื่อนายอลงกตพลมุขและใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของนายอลงกตตอนที่ทำใบสุทธิพระ ซึ่งในยุคนั้นการบวชพระนั้นไม่ได้มีความเข้มงวดเหมือนดังในสมัยนี้ ดังนั้นเมื่อผ่านการบวชจนได้ใบสุทธิพระมาแล้ว พระอลงกตก็เลยใช้ใบสุทธิแทนบัตรประชาชน เพราะว่าใบสุทธิมันของแท้แล้วก็มีภาพของพระอลงกตติดอยู่ ดังนั้นจึงใช้ชีวิตอยู่ในชื่อของพระอลงกตพลมุขได้อย่างสบายๆ ไม่มีใครรู้ว่าข้อมูลในใบสุทธินั้นมันเป็นของปลอมทั้งหมด ในการเปิดบัญชีธนาคาร พระอลงกตก็ให้คนโทรไปที่ธนาคาร ก็จะมีคนของธนาคารมาเปิดบัญชีให้ถึงวัด ก็ใช้ใบสุทธิพระนั่นแหละในการเปิดบัญชี แล้วใบสุทธิพระก็ใช้เลข 13 หลักของนายอลงกตพลมุข พอทดลองใช้เลข 13 หลักของนายอลงกตกดโอนเงินมันจึงไปเป็นชื่อของกองทุนอาทรประชานาถ เส้นทางการเงินจากการโอนผ่านเลข 13 หลักของนายอลงกตพลมุขวิ่งไปหาพระอลงกตแล้วนายอลงกตก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่บัญชียังคงสามารถโอนได้อยู่ แล้วสรุปจะแถยังไง เอาจริงๆ คือแผนการแอบอ้างชื่อของนายอลงกตพลมุขเนี่ย พระอลงกตแถไม่ได้หรอก เพราะว่าจำนนด้วยพยานและหลักฐานใบสุทธิพระของตัวเอง ภาพในใบสุทธิก็เป็นภาพใบหน้าของพระอลงกตแต่เลข 13 หลักที่พระเป็นคนให้ข้อมูลเอาไว้นั้น มันดันเป็นเลขบัตรประชาชน 13 หลักของนายอลงกตพลมุขซึ่งเป็นข้าราชการแล้วก็เสียชีวิตไป ดังนั้นงานนี้เกมคามืออย่างแน่นอน เป็นการคาดเดาของทางเพจเหยื่อต้องขอขอบคุณเนื้อข่าวมาณที่นี้